สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนสูตรหนึ่ง เลขเด่นสี่ตัวของแอดฝนนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มาสองตัวก็คือสามกับสี่ หวยออกแปดสี่สามกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดก่อนนั้นนั้นหลุดไป สี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่ง งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงนะครับใบฝั่งทางซ้ายแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ คำนวณได้สี่กับเก้านะครับก็จะมีเลขสี่เข้าหลักสิบ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรนี้ของแอดฝนคำนวณได้ศูนย์กับห้านะครับศูนย์กับห้า เด่นร้อยสิบหน่วย เลขเด่นแบบสองตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับหลักร้อยสี่ตัวของอาจารย์ มีเลขแปดนะครับมีเลขแปดเข้าหลักร้อยแล้วก็มีเลขสี่ทุกท่านแถมหลักสิบมาด้วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับคำนวณได้ ศูนย์ สาม สี่ หกนะครับศูนย์ สาม สี่ หก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขหนึ่งหวยออกหกหนึ่ง งวดใหม่ได้แปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับแปดศูนย์หนึ่งสี่ แนวทางของแอดฝน มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างแบบสามตัวนะครับสูตรนี้งวดก่อนก็มีเลขหนึ่งนะครับ หวยออกหกหนึ่งทางเดินเลขสามงวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดเก้าศูนย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับวันที่อยู่ด้านบนสิบหก สิบสอง หก เจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับระหว่างสิบล่างกับเด่นล่างของอาจารย์ ก็จะได้เป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านล่างรวมทั้งหมดก็สิบห้าชุดทุกท่าน ชอบก็ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มล่างของแอดดังเม็ดทรายงวดที่ผ่านมามีหกหนึ่งนะครับงวดก่อนหน้านั้นมีสามแปด งวดใหม่ใบนี้ทุกท่านใครชอบใครตามก็แคปหน้าจอไป ชอบรูปแบบไหนก็ตาม ตามใจเลยนะครับใบนี้แนวทางของแอดดังเม็ดทราย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้างวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เก้ากับหก มีหกลงไปล่าง ส่วนเลขชุดไม่มีหกหนึ่งนะครับใกล้เคียงที่สุดควรจะเป็นหกสอง ผิดไปแต้มเดียวนะครับ ส่วนในทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้สองนะครับงวดนี้ ได้เลขเด่นตัวเดียว ตัวเลขชุดของอาจารย์ที่มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็จะมีสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้านะครับ แนวทางของแอดใต้ฟ้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดเสธ.คมนะครับงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งเข้าอยู่นะครับหวยออกหกหนึ่ง แต่ว่าเลขชุดหลุดนะครับ ให้ห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งมาทุกท่าน ให้ห้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งหวยออกหกหนึ่งนะครับ งวดก่อนหน้านั้น เด่นสามเลขชุดก็มีแปดสามเข้าตัวกลับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้สองนะครับได้สอง เลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็จะมีสองเจ็ดกับสองแปดนะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของแอสเซทคม เด่นล่างได้สอง เลขชุดมีสองเจ็ดกับสองแปดมาเป็นแนวทาง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยลาแอดเอื้อยลางวดที่ผ่านมาข้อมูลบนของอาจารย์หลุดนะครับ ส่วนข้อมูลล่างเลขเด่น เข้าอยู่นะครับอาจารย์คำนวณได้เลขหก ส่วนเลขชุดไม่มีหกหนึ่งนะครับมีหกสอง แนวทางงวดใหม่ไปฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นบนของอาจารย์ได้สามนะครับได้สาม สองตัวได้สามเจ็ด แล้วก็สามตัวก็จะมี ศูนย์สามเจ็ด สองสามเจ็ดแล้วก็ห้าสามเจ็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างครับเลขเด่นได้สี่ทุกท่าน เลขชุดก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่หก แนวทางของแอดเอื้อยลา วันที่สิบหกเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของ แอด เค แอด เค งวดที่ผ่านมาเลขเด่น ตรงนี้มีเลขสามอยู่นะครับแต่ว่า เลขชุดไม่มีสี่สามนะครับ ไม่มีสี่สามทุกท่านมีสามสามตรงนี้ แล้วก็มีสี่แปดก็จะมาเป็นคู่หน้าประมาณนี้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เลขเด่นของอาจารย์ได้สี่กับสองนะครับ เลขชุดฝั่งทางซ้ายมีสามสาม สี่สี่ สองสี่ สามห้า แล้วก็ฝั่งทางขวา มีห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกสองแล้วก็หกศูนย์ วันที่อยู่ด้านบนนะครับแนวทางของ แอด เค แล้วแต่ดวง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานานะครับก็ตามนั้นเลยทุกท่าน แนวทางงวดก่อนก็มีหกหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีสามแปด ชอบรูปแบบไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับ ส่วนสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ได้เลขเจ็ดทุกท่าน ถ้าไม่ชอบเลขดับก็เก่งเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์ไป ล่างชุดเต็มของแอดนานา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดวินะครับแอดวิงวดที่ผ่านมาข้อมูลบนหลุดทุกท่าน ส่วนข้อมูลล่าง เลขเด่นก็จะมีเลขหกนะครับเข้าตัวรอง แต่ว่าเลขชุดนี้ไม่มีหกหนึ่งนะครับหลุดไป ดับบนได้หนึ่งอันนี้ผ่านนะครับหวยออกแปดสี่สาม งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้หนึ่งนะครับรองแปดกับเก้ารองเก้ากับแปด คู่โต๊ดก็จะมีเก้าแปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดแปดหก เด่นล่างได้สองรองศูนย์กับหกนะครับคู่ล่างมีสองศูนย์ สองหก ศูนย์หก สองสาม งวดนี้ไม่มีดับบนถูกทัน แนวทางของแอดวิ วันที่ก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับสิบหก สิบสอง หกเจ็ด ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางขนมไทยของแอดเศรษฐาทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นได้สองกับสี่ เลขชุดสองตัวมีสองสี่ สองสามแล้วก็หนึ่งสี่ สามตัวได้ห้าหนึ่งสี่กับสี่สองสามนะครับ วันที่ก็ด้านบนเลยทุกท่านสิบหก สิบสอง หกเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดมินอุนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นห้าตัวนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเลขคี่ทั้งหมด ก็หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเลยทุกท่าน หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า สูตรหลักร้อยของแอดมินอุนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยของอาจารย์เกษม สูตรคำนวณของอาจารย์ ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้านะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้า สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์ผมลงให้อยู่นะครับ ก็จะมีเลขแปดทุกท่าน หวยออกแปดสี่สาม งวดใหม่ก็ด้านล่างตามนั้นเลยนะครับ แนวทางเด่นหลักร้อย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของอาจารย์อินทร์เทวนคร สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขแปดนะครับงวดใหม่สิบหกธันวา งวดก่อนหน้านั้นได้เลขสี่ก็ผ่านนะครับหวยออกหกหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ